ทำไมพระเจ้าอโศกถึงกลับใจจากกษัตริย์ที่มือเปื้อนเลือดมากที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่งกลับกลายเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคสมัย อะไรทำให้พระองค์เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ผมแฟตบอยข้าวจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีเหล่าผู้ชื่นชอบประวัติศาสตร์ทุกท่านนะครับพบกับผมแฟตบอยข้าวอีกครั้ง วันนี้ผมขอพักจากการเล่นเป็นผู้นำในเกม Civilization เรามาเจาะลึกเรื่องราวของจักรพรรดิในประวัติศาสตร์จริงๆ นั่นก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งราชวงศ์โมริยะ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่เคยทำสงครามมากที่สุดท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ แล้วทำไมพระองค์ถึงเลิกทำสงคราม แล้วมาเน้นเผยแพร่ศาสนา วันนี้เรามาหาคำตอบกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น เรามาเท้าความกันก่อนนะครับ ราชวงศ์โมริยะก่อตั้งประมาณพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ราชวงศ์นี้ไม่ได้โผล่มาแบบสุ่มจากบาร์บาเรียนแคมป์แถวไหนนะครับ พวกเขามีที่มาที่ไป โดยพระเจ้าจันทรคุปตะเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์โมริยะ ถ้าใครคุ้นๆ พระองค์เป็นผู้นำอินเดียในเกม Civilization ภาค หก นั่นแหละครับ โดยพระองค์เน้นทำสงครามรวบรวมแผ่นดิน หลังจากการถอนกำลังของกองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช พระเจ้าจันทรคุปตะขยายอาณาเขตรวบรวมแผ่นดินอินเดียอย่างรวดเร็ว โดยพระเจ้าอโศกของเราเป็นรุ่นหลานของพระเจ้าจันทรคุปตะ พระองค์ประสูติเมื่อประมาณพุทธศักราช สองร้อยเจ็ดสิบหก ที่เมืองหลวงปาตลีบุตร เป็นโอรสของพระเจ้าพินทุสาร ผู้ซึ่งสานต่อการขยายอำนาจของจักรวรรดิโมริยะ แต่เส้นทางสู่บัลลังก์ของพระเจ้าอโศกไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ว่ากันว่าหลังจากพระเจ้าพินทุสารสวรรคต ก็เกิดการแย่งชิงอำนาจอย่างนองเลือด ตำนานเล่าว่าพระเจ้าอโศกทรงสังหารพี่น้องไปเกือบหมด เพื่อจะขึ้นเป็นใหญ่ โดยความโหดเหี้ยมในช่วงแรกนี้เองทำให้พระองค์ได้รับฉายาว่าจันทโศก หรืออโศกผู้ดุร้าย และแล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึง หลังจากพระองค์ครองราชย์ได้แปดปี พระเจ้าอโศกก็ตัดสินใจเปิดศึกกับอาณาจักรกาลิงคะในปีพุทธศักราช สามร้อยสาม หรือ สามร้อยสี่ แถวๆนี้นะครับ ดินแดนนี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เพราะคุมเส้นทางการค้าสำคัญ และเป็นรัฐอิสระเดียวบนทวีปอินเดียที่ยังคงต่อต้านอาณาจักรมารยะ แต่สิ่งที่พระเจ้าอโศกได้พบเจอในสงครามครั้งนี้ มันเปลี่ยนชีวิตของพระองค์ไปตลอดกาล ลองนึกภาพดูครับ ถ้าเราเล่นเกมเวลาเราสั่งทหารเข้าตีเมือง เราก็จะเห็นแค่ตัวเลขความสูญเสีย แต่สำหรับพระเจ้าอโศก พระองค์ได้เห็นกับตาตัวเองถึงความตาย ความทุกข์ทรมานของผู้คนนับแสน จารึกของพระองค์เองบันทึกไว้ว่ามีทหารกว่าแสนนายถูกฆ่า ถูกจับเป็นเชลยศึกอีกกว่าเท่าตัว สนามรบกลายเป็นนรกบนดิน เสียงกรีดร้องของประชาชน ภาพกองซากศพกองพะเนินกันเป็นภูเขา ความสูญเสียครั้งใหญ่นี้เองที่กลายเป็นภาพจิตตาทำให้จันทโศกเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจัง ผลจากสงครามกาลิงคะทำให้พระเจ้าอโศกเกิดความสำนึกผิดอย่างใหญ่หลวง พระองค์เริ่มหันมาศึกษาและน้อมรับพระพุทธศาสนาและนำหลักธรรมมาใช้ในการปกครอง จากการพิชิตด้วยอาวุธก็เปลี่ยนการพิชิตด้วยธรรมะ พระองค์ทรงออกพระบรมราชโองการจารึกบนเสาหินและแผ่นหินทั่วจักรวรรดิเพื่อเผยแผ่หลักธรรมะเน้นเรื่องอหิงสา ความเมตตา ความอดทน และการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และพระองค์ยังทรงพัฒนาบ้านเมืองให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือพระเจ้าอโศกทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และส่งเสริมพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ทรงส่งพระธรรมทูตไปเผยแผ่ศาสนายังดินแดนต่างๆ ทั้งในและนอกชมพูทวีป เรียกได้ว่าถ้าไม่มีพระเจ้าอโศก พระพุทธศาสนาก็คงไม่ได้รับความนิยมมากขนาดนี้อย่างแน่นอนครับ แม้เรื่องราวในตำนานจะบอกว่าความสำนึกผิดจากความสูญเสียในสงครามกาลิงคะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พระองค์กลับใจ แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความต้องการความสงบและความมั่นคงภายในหลังจากการขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวาง ทำให้พระองค์เนี่ยตระหนักได้ว่าการปกครองด้วยความรุนแรงอย่างต่อเนื่องจะนำมาซึ่งความไม่สงบและการต่อต้าน การหันมาใช้หลักธรรมะอาจเป็นหนทางสู่การสร้างความสงบและความมั่นคงในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ หรืออาจจะเป็นการแสวงหาความชอบธรรมในการปกครอง การปกครองด้วยหลักธรรมะอาจจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับพระองค์ จากกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยมสู่กษัตริย์ผู้ทรงธรรม ซึ่งก็จะส่งเสริมการยอมรับและความเคารพจากประชาชนมากขึ้น ทำให้พระองค์สามารถกุมอำนาจได้เบ็ดเสร็จและมั่นคงมากขึ้นนั่นเอง เรื่องราวของพระเจ้าอโศกมหาราช คือบทเรียนว่าแม้แต่ผู้ที่ใช้อำนาจใช้ความรุนแรงมาตลอด ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จากผู้ที่หายใจเป็นไฟสงคราม สู่ผู้ที่ปรารถนาสันติภาพ เผยแผ่บารมีผ่านศาสนาและหลักความเชื่อแทน เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการเผยแพร่อำนาจและสร้างความยิ่งใหญ่ ไม่ได้มีเพียงวิธีการเดียว ไม่ได้มีเพียงการใช้เหล็กและเลือดเป็นเครื่องมือเสมอไป หากแต่ศาสนาและความเชื่อก็สามารถทรงพลังอำนาจได้ไม่แพ้กัน แล้วคุณล่ะครับ ในเกม Civilization คุณเลือกที่จะเป็น Warmonger ผู้ชอบสงคราม ยึดครองทุกสิ่ง ผ่านความรุนแรง หรือจะเป็นผู้นำที่เน้น culture เผยแผ่ศาสนา สร้างความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์สนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกำลังใจให้ผม แฟตบอยข้าวด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ